สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมรถกระบะกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับตัวแคปยกสูงนะครับปี สองพันสิบหก สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยมากนะครับประวัติตัวรถเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสน โลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถเนี่ยมาชมพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับเส้นใหญ่ๆนะครับดีไซน์สวยงามดูสวยงามดูดุดันนะครับสำหรับโฉมนี้ นะครับชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับมีไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมี ในส่วนของขอบโครเมียมนะครับสวยงามเลยทั้งสองฝั่งนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอก นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิ้วกันสาดแท้ศูนย์นะครับอันนี้ก็ติดมากับตัวรถเลยนะครับราคาเบาๆนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวแคปยกสูงนะครับ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ตัว Z นะครับตัว Z นะฮะคันนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยได้ล้อแม็กอลลอยจากโรงงานขอบ สิบหก นะครับเป็นแม็กหกรู ส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะสัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับก็ยังเป็นยางใหม่อยู่นะครับร่องลึกๆแบบนี้เลยพร้อมใช้งานนะครับรหัสยาง สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมแท้นะครับก็ทางเรารับประกันเช่นเคยนะครับตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างเหลี่ยมสันตัวรถเดิมแท้คมชัด นะครับกระจกมองข้างก็จะได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับให้เรียบร้อยนะครับสีเดียวกับตัวรถเลย นะครับมือเปิดนะครับมือเปิดตัวนี้ก็จะได้เป็นโครเมียมนะครับมีอ่าโครเมียมกันรอยให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน นะครับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับเป็นตัวแคปยกสูง เป็นตัวแคปยกสูงนะครับปี สองพันสิบหก ราคาไม่ถึง ห้าแสน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เจ็ดสามหกสอง นะครับเบอร์ผมนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับมีไล่ฝ้าให้ครบนะครับไฟเบรกดวงที่สามแม็กไลเนอร์เดิมแท้จากโรงงานชุดโคมไฟเดิมเช่นเดียวกันนะครับมีตกแต่งด้วยขอบโครเมียมไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอย นะครับกันชนนะครับครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิม นะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ มีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ติดมากับตัวรถให้เรียบร้อยนะครับ ตัว แซด ดี ดี ไอ นะครับสำหรับคันนี้นะฮะสวยมากนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ แม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักนะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะสำหรับคันนี้ นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ ตัวยกสูงแคปเปิดได้นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ปี สองพันสิบหก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ เป็นเกียร์แมนนวลหกสปีด เป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดนะครับสำหรับภายในก็จะได้เป็นโทนสีดำสวยดูดุดันนะครับ ตามสไตล์ Isuzu D-Max เลยนะครับ แผงประตูเดิมนะครับ สีดำ นะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้แล้วนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า นะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ มีในส่วนของที่วางแก้วให้นะครับ ดีไซน์สวยงาม พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับ แบบสามก้านนะครับ ยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดา มีแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับ ส่วนไมล์นะครับ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โลนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบหก รถมือเดียวนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ประวัติสวยๆ ไมล์น้อยๆเลยนะครับ คอนโซลเป็นโทนสีดำ นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เป็นแบบทัชสกรีน ดีไซน์สวยงามเลย แอร์ยังเป็นตัวแอนะล็อกนะครับ เกียร์แมนนวลนะครับหกสปีดนะครับ เกียร์แมนนวลหกสปีดนะครับ หัวเกียร์เป็นหนัง ถุงเกียร์ครบถ้วนนะครับ เบรกมือนะครับ ที่พักแขนเป็นพลาสติกนะสำหรับคันนี้ นะครับ ในส่วนของเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับนะครับ โดยตัว standard เนี่ยถ้าโรงงานเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เบาะใหม่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ smart cab เปิดได้นะครับ smart cab เปิดได้นะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนัง นะพำนักพิงเนี่ยก็เป็นเบาะหลังหมดเลยนะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะสำหรับคันนี้ หลังคานะครับก็เป็นหลังคาเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยอ่าเสื่อมสภาพ ไม่มีรอยขีดเขียนนะครับ ไม่มีรอยเจิมนะสำหรับคันนี้ นะครับ ก็สภาพสวยๆเลยนะครับรถนะครับ ปี สองพันสิบหก นะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยมากเป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะครับ เป็นแคปยกสูงนะครับ เป็นแคปยกสูงนะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์แมนนวลหกสปีดนะครับ สภาพตัวรถสวยๆเลยนะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นเนี่ยครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบนะครับ หรือ หนึ่ง หรือเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ดี ดี ไอ Blue Power Turbo นั่นเองนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์นอด อ่า ยอดนิยมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ของตัวแบรนด์ Isuzu เลยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่เคยแต่ง ไม่เคยผ่า ไม่เคยเติมนะครับ ร่องรอยการแต้มสีต่างๆชัดเจนนะครับ ตัวนงตัวน็อตเดิม ไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ ห้องเครื่อง อ่า แห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอาด แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับคันนี้นะ ส่วนโครงสร้างนะครับ ตัวนงตัวน็อตคานด้านในเดิม จุดเม็ดอาร์ตเดิม ฝากระโปรงน็อตเดิม ไม่มีรอยแกะนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ แผ่น อ่า แผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดเดิมนะครับ ไม่เคยถอด ไม่เคยถอนนะครับ คานหน้านะครับ ตัวน็อตเดิม ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมนะครับ คานหน้าเดิม แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รถสวยมาก ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับ ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับ รถสวยนะ สำหรับคันนี้นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามได้นะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ สำหรับ Isuzu D-Max ตัวแคปยกสูงนะ เปิดได้นะครับ ปี สองพันสิบหก เกียร์แมนนวลนะครับ ประวัติรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงราคาถูกด้วยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีบรอนซ์เงินเดิมทั้งคันนะครับ สนใจก็โทรสอบถาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวันทำการนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ